สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยนะฮะ ทุกคนทุกท่านเลย อ่า ต้องก่อนอื่นเลยครับ <laughs> ต้องขอบคุณเอ่อ ทุกท่านเลยนะฮะ โอ้โห เมื่อวาน เมื่อวานนะครับ ปล่อยคลิปอ่าในเรื่องของโชคเก้าชั้น ราคา ห้าหมื่น นะฮะ โอ้โห ก็มีทั้ง แชทเข้ามาคุยแล้วก็โทรสอบถามกันเลยนะครับ เอาอย่างนี้ครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวโชคเก้าชั้นต้นนี้ให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ เอาแบบละเอียดเลย เอาแบบความเป็นมาเป็นไปของต้นนี้ดีกว่า เมื่อวานนะครับ พี่เลแจ้งในเรื่องของอายุน้องว่าประมาณสามปีกว่า จริงๆแล้วพอมานั่งทบทวนนะ โอ้มันไม่ใช่แล้วฮะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ อันดับแรกเลยโควิดเนี่ย โควิดอยู่กับเรามาสามปีแล้วนะครับ แล้วต้นนี้เนี่ย พี่เลเอามาเลี้ยงนะฮะ เอามาเลี้ยง ก่อนที่จะมีในเรื่องสถานการณ์โควิดเนี่ย คืออยู่กับเราเนี่ยก็ สองสาม ปีอยู่แล้ว โอ้โห งั้นสรุปเลย ต้นนี้เนี่ยยังไงก็ห้าปีครับ ห้าปีขึ้นเลย อ่ะ เรื่องของอายุต้นไม้ ประมาณนี้แล้ว ทีนี้ มาดูที่มาที่ไปดีกว่า ทำไมต้อง ห้าหมื่น อ่า ทำไมต้อง ห้าหมื่น อย่างนี้ครับ พี่เล เริ่มตีจากมูลค่าของฝักก่อน อ่ะ เริ่มจากฝักไซส์นี้ฮะ เพื่อนๆ ไซส์นี้เนี่ยความยาวเนี่ย อ่ะ นี่ฮะ จริงๆแล้วเมล็ดเขาเนี่ยน่าจะได้แค่จุดนี้ นะฮะ หมายถึงว่าจากโคนมานี่เนี่ย เอาเป็นว่าความยาวพี่เลตีให้สักประมาณสามนิ้วเนี่ยนะฮะ เนาะ หนึ่งฝักเนี่ยเขาจะมีค่าเฉลี่ยของเมล็ดเนี่ยประมาณสามนะฮะ สามร้อยนะครับ อ่า อยู่ระหว่างนี้ฮะ ประมาณสามร้อยเมล็ดถึงห้าร้อยประมาณนะ ประมาณ อันนี้คือฝักที่หนึ่ง นะครับ อันนี้ เป็นฝักที่สองนะครับ ซึ่งติดหมดแล้วฮะ ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ แปดถึงเก้า เดือนนะ โอ้โห ต่อฝักนะฮะ ถึงจะสุกแล้วให้เป็นเมล็ดแบบเบอร์รี่แดงๆนะฮะ อันนี้ฝักที่สาม เนี่ย จะสังเกตว่าไซส์ของฝักเนี่ยเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะทวนนะ หนึ่งนะครับ แล้วก็สอง แล้วก็สามที่ติดแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ไล่มา อันนี้ฝักที่สี่ครับเพื่อนๆ แล้วฝักที่ห้าที่บอกว่าโดดเด่นที่สุดเลย เพราะว่าที่ทำเครื่องหมายไว้เนี่ย จะได้รู้ว่าฝักนี้ฮะผสมเกสรของเอ่อทับทิมสยาม นะครับ จากสวนน้องเบสนะครับ ต้องขอบคุณน้องเบสมากๆเลย ส่งเอ่อเกสรมาให้เนี่ย สรุปเลย มีห้าฝักที่เดี๋ยวจะทยอยทยอยสุกนะครับ แล้วล่าสุดนี่เลยนี่ฮะออกอีกแล้ว ฝักที่หก คือด้วยความที่ต้นไม้เขาแบบ ใช้คำว่าฟอร์มได้ที่อะเนาะ โตเต็มที่เนี่ย เขาก็สลับกันระหว่างใบใหม่ กับฝัก กับช่อดอกเนี่ย แสดงว่า ไอ้ช่อเนี่ยครับที่ออกมา มันมีใบนี้มาก่อนอันนี้คือใบ ใบใหม่มา ช่อก็มา แล้วนี่ฮะใบใหม่มาอีกละ เดี๋ยวพอเริ่มตึง คาดว่านะฮะช่อดอกเขาก็จะแทงมาอีกมันจะสลับกันแบบนี้เฉลี่ยแล้ว แทบจะเดือนหรือสองเดือนครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วอีกอย่างที่สำคัญที่สุดเลยนี่ฮะที่บอกว่าฝักอายุเนี่ย ต้อง แปดถึงเก้า เดือนเนี่ยถึงจะออกลูกถึงจะเป็นฝักเบอร์รี่แดงๆเก็บได้ อันนี้มันมาได้ครึ่งทางแล้วครับเนี่ย <laughs> หมายความว่ามันติดมาได้สัก ห้าหก เดือนแล้วครับดังนั้น สองหรือสามเดือนต่อจากนี้เนี่ย ฝักนี้ก็ จะทำการเพาะเมล็ดได้แล้วแล้วถ้าค่าเฉลี่ยมันตกเอ่อ สามร้อยเมล็ดละกันอ่ะสามร้อยเมล็ดห้า สามสิบห้า อย่างน้อยเนี่ยฮะ แม่ตัวเนี้ย ก็จะให้เมล็ดหรือให้ลูกเนี่ยเกือบสอง เอ่อ เดี๋ยวนะครับ สามห้าสิบห้า แสดงว่าในอนาคตแม่นี้นะครับก็จะตก ให้ให้ลูกหรือให้เมล็ดเนี่ย ก็ตีไว้สัก สองพัน ต้นนะครับ อ่าอันนี้คือ ในเรื่องของการเพาะเมล็ดส่วนมาพูดถึงราคาดีกว่า ถ้า แบบสุกพร้อมเต็มที่เนี่ยเฉลี่ยแล้วฝักหนึ่งเนี่ยก็ตกประมาณ สามถึงห้าพัน นะฮะที่เขาขายฝักกัน หรือจะเอาหยิบย่อยลงไปอีกก็ได้เอาเป็นเมล็ดดีกว่าเมล็ดหนึ่งชุดเนี่ยหนึ่งชุดเขาขายกันประมาณสิบนะฮะ สิบเม็ดนะฮะสิบเม็ดหรือสิบห้าก็แล้วแต่จัดโปร แล้วหนึ่งชุดเนี่ยราคาตกอยู่ที่ สองถึงสามร้อย นะฮะขึ้นอยู่ที่เจ้าของสวนนั้นๆ คือกำลังจะบอกว่าโชคเก้าชั้นขายได้ตั้งแต่ฝักนะฮะยกฝักก็ได้ หรือจะมาทอนออกมาเป็นชุดละสิบเม็ดสิบห้าเม็ด ขายสามร้อย ห้าร้อยก็อย่างที่บอกครับอยู่ที่เจ้าของสวนอ่าอันนี้บอกในเรื่องของสรรพคุณต้นนี้แล้วนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหน มีน้องท่านหนึ่งบอกว่าพี่เลอยู่ไหนอ่าบอกแล้วอยู่โคราชนะครับนัดมาเจอมาดูได้เลยเนาะ โอเควันนี้รีวิวโชคเก้าชั้นด่างเหลืองยั่วๆนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ อยากมาดูต้นจริงนะครับอาจจะไม่ซื้อละครับแต่ว่ามาพูดคุยกันได้นะครับมาดูของจริงกันโอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเลยนะที่ติดตามแล้วก็เม้นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ